ชื่ออะไรครับ
เดียวครับ
อยู่กับใคร
อยู่กับพ่อครับ
อยู่พ่อไปไหนแล้ว
พ่อนอนอยู่ในบ้านฮะ
พ่อเป็นอะไรพ่อป่วยเป็นอะไร พ่อป่วยเป็นอะไรห
พ่อเราถูกรถชน
ูหนวกอะ ฮะ
ถูกรถชน
ถูกรถชนหูหนวกด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วเราพิการใช่ไหม
ใช่
ไหนขอดูเท้าหน่อย
อืม
ถ้าใครอยากช่วยเหลือ ก็ ช่วยได้นะครับ ตามศรัทธา
ครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าน
ไม่มีงานครับ ตกงานมาหางานให้หน่อยครับ
<laughs> กินข้าวยัง กินข้าวยัง
ยังครับหุงข้าวอยู่
โอ้ เนี่ยครับเขาอยู่กับพ่อพิการนะครับพ่อพิการหูหนวกนะครับแล้วก็พี่ชาย
ไปแล้ว
เป็นคนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับ อันนี้เขาก็พิการนะครับ
อืม
เนี่ยครับ ลูกกตัญญูนะครับเนี่ย ไอ้ นึ่งข้าวกินเองนะครับ นี่ครับ โอ้หล่อด้วยครับ
<laughs>
<laughs> สู้สู้สู้ไหมสู้ไหม สู้ไหม
สู้ๆครับสู้
เดี๋ยวจะเอาเงินไปให้กินข้าวนะครับ
ๆครับ
ให้ เอาเงินไปให้เขาวันนี้เอาเสื้อมาให้เขานะครับ กับกางเกงนะครับเอาเสื้อมาบริจาคให้
อืม
ปู่ใจดีป่ะ
อืม
ปู่ใจดีไหมนี่ปู่
ใจดีครับใจดี
มาทุกครั้งให้ทุกครั้งใช่ไหม
ใช่ อืม
โอ